俺のドリルは点をつけるドリルドリルだ。
เวลาเราตูดแตก
อ่าฮะ
อืม
อ่าเข้าใจได้
โอ้โหเหี้ยตาย
เห็นแล้วอ่ะไม่รู้จะเป็นสามหนึ่งหรือสาม
Mobile Suit Gundam Battle Operation 2 สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Operation 2 นะครับ ก็ยังอยู่ในช่วง เอ่อ จะเรียกว่าฤดูหนาวของปี สองพันยี่สิบสี่ ในโอเปอร์ก็ได้อยู่แหละ ก็ยังคงอยู่ในหุ่น line up ภาคยูนิคอร์นเช่นเดิม อีกเพียงไม่กี่วันก็จะเข้าสู่ปีใหม่แล้ว หุ่นที่มาค่าในครั้งนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกร่างหนึ่งของตระกูล Rezel Type C ที่ถ้าเอาหลักๆเลยก็คือเปลี่ยนแค่อุปกรณ์ข้างหลังตาม unit นั้นๆ อย่างเช่นที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เคยเห็น Rezel Type C Defenser B Unit ไปแล้ว อันนี้ก็มาถึงคราวของ Rezel Type C Defenser A Unit เรามาย้อนความกันเล็กๆน้อยๆสำหรับ Rezel Type C กันดีกว่าว่ามันแตกต่างจาก Rezel ธรรมดายังไง ก็ Type C นั้นจะเป็นรุ่นที่ถูกออกแบบให้สำหรับ S Pilot เพราะได้มีการปลดในส่วนของ Limiter เพื่อให้ศักยภาพของตัวหุ่นนั้นเพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งเราต้องใช้ความชำนาญในระดับหนึ่งถึงจะสามารถควบคุมได้ โดยในรุ่น Type C นั้นก็จะถูกใช้ในกองยานของ General Level แล้วมันก็จะมี unit ต่างๆ ให้เป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับ Rezel Type C อย่างเช่นตัวที่เคยเข้าเกมมานานแล้วอย่าง Rezel Type C Defenser B Unit นั้นจะเป็นร่างที่ติดตั้ง Mega Beam ขนาดใหญ่ถึง สอง อันไว้ที่ด้านหลัง เอาไว้ใช้สลับเปิดศึกยิงระยะไกล แล้วมาในคราวนี้อย่างร่าง Defenser A Unit ที่ได้มีการติดตั้ง Missile Container และ Hyper Beam Saber เอาไว้สลับจู่โจมด้วยความเร็วสูง ในระยะใกล้ถึงปานกลางสำหรับ Rezel Type C Defenser A Unit ก็มีเพียงเรื่องเดียวนะตอนนี้ cost หกร้อยห้าสิบ เป็นหุ่นสายแดง เราก็ดูกันว่ามีอาวุธอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็ beam rifle คู่บ้านคู่เรือนของ Rezel มีทั้งหมด ห้า นัด ซึ่งก็จะเป็นแบบ E-Pack ยิงนัดเดียว stun ได้ แล้วก็สามารถชาร์จได้ด้วย แล้วเวลายิงออกไปก็จะเป็น beam stun เหมือนเดิมแต่ว่ายิงแรงยิ่งขึ้น แล้วก็ยังกิน สอง หลอดด้วย แล้วก็อย่างต่อมา Hyper Beam Saber ฟันได้ทั้งหมด สอง ทีโอเค แต่ทีนี้ความพิเศษของมันนั้นยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ อาวุธนี้สามารถชาร์จ Heavy Attack ได้ด้วย แต่ว่าตัวนี้จะมี Heavy Attack ที่ไม่เหมือนกับตัวอื่นๆที่ผ่านมานะครับ ของตัวนี้นั้นจะมีสิ่งที่เพิ่มเข้ามาอีกอย่างหนึ่งด้วย ขอให้คุณดูดีๆสิ่งที่น่าตกใจนั้นไม่ใช่เพียงแค่ damage หรือว่าท่าทะลวงที่โคตรจะรุนแรง มันก็ดูเหมือนจะเป็นท่าแทงปกติใช่ไหมครับ แต่คุณสังเกตตอนที่ผมกดชาร์จอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมชาร์จเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะมี missile ที่ติดอยู่ backpack ของตัวหุ่นมันเปิดออกมาด้วย นั่นก็เพราะว่าเวลาเราปล่อยท่า Heavy Attack ของตัวนี้นั้น มันจะเป็นการปล่อย missile ออกไปด้วยเพื่อทำ damage เสริมนั่นเอง ซึ่งถ้าถามว่าไอ้ missile นี้มันทำอะไรได้บ้างก็เป็นแค่ missile ที่สำหรับทำ damage เสริมอย่างเดียวไม่สามารถ stack ได้ แต่จะเรียกว่าเป็นมิติใหม่ของท่า Heavy Attack ก็ได้ ก็คิดเอาเลยว่าอนาคตอาจจะมีหุ่นที่สามารถชาร์จอาวุธได้ไม่พอแถมยังมีการยิงเสริมเข้าไปอีกด้วย เพื่อ damage ที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับอ่าอันนี้ลองแบบว่าให้โดนแบบ missile pure ๆนะครับ อ่าเนี่ยเห็นป่ะ มันโดนเกิดจะเต็มแหละแต่ว่ามันไม่มี stack อะไรใดๆนะครับ ไม่ได้เอาไว้ทำ stun นั่นเอง จริงๆถ้าเกิดอยากใช้ท่านี้นะแนะนำว่าให้เงยหน้าขึ้นนิดนึงเพื่อให้ damage ทั้ง missile กับตัวดาบเนี่ยมันโดนควบคู่กัน อย่างต่อมา grenade launcher ตรงส่วนแขนมีทั้งหมด สอง นัด ขอแค่ยิงโดนนัดใดนัดหนึ่งก็สามารถ stun ได้ แล้วอย่างต่อมา Vulcan Gun มีทั้งหมด ห้าสิบ นัด ยิงโดน ยี่สิบ นัดก็สามารถ stun ได้ แล้วอย่างต่อมา beam cannon ตรงส่วนโล่ก็มีวิธีการยิง สอง แบบคือ เวลายิงออกไปครั้งหนึ่งก็จะเป็นยิงทั้งหมด สาม นัด ยิงโดนชุดหนึ่งก็สามารถ stack ได้ประมาณเกือบเต็มหลอด ซึ่งสามารถชาร์จได้ด้วย แล้วเวลายิงออกไปก็ จะเป็น beam นัดเดียว stun แล้วอย่างต่อมา missile pod มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัด ยิงโดนประมาณ สี่ นัดก็สามารถ stun ได้ และอย่างต่อมา beam saber ตรงปลายกระบอกปืน สามารถฟันได้แค่ทีเดียว หมดแล้วครับอาวุธทั้งหมด เรื่องการ boost ก็ตัวหุ่นก็ต้องมี skill maneuver ตามภาษาหุ่นแดง ซึ่งทำให้ตัวหุ่นนั้นทนทานแล้วก็สามารถ evade ได้ทั้งสองที ถ้าหาก boost เต็ม แน่นอนว่าตระกูลรีเซลมันก็ต้องมีร่างยานของมัน ร่างยานก็จะมีอาวุธทั้งหมด สาม แบบ แบบแรกก็เป็น beam rifle ที่แชร์กับร่างหุ่นก็เป็นกระบอกแบบเดียวกันเลย อย่างต่อมาก็ beam cannon ของร่างยานเวลายิงออกไปก็จะเป็นยิงทั้งหมด สอง นัด ถ้าหากยิงโดนเต็มชุดก็สามารถ stun ได้ ซึ่งสามารถชาร์จได้ด้วย เวลายิงออกไปก็จะเป็นการยิงออกไปทั้งหมด สาม นัด ซึ่งขอแค่โดนนัดใดนัดหนึ่งก็สามารถ stun ได้ แล้วก็อย่างสุดท้าย missile pod ของร่างยานมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัดเช่นเดียวกัน แต่ว่าอันนี้ยิงโดนประมาณหกนัดก็สามารถ stun ได้ ซึ่งค่า stack นั้นจะไม่โหดเท่ากับตอนอยู่ร่างหุ่น แล้วก็แน่นอนมันก็ต้องมี High Boost Ram Attack ที่เวลาที่กดพุ่งเป็นเวลานานก็จะเพิ่มความเร็วให้กับตัวหุ่น แล้วก็ชนแรงขึ้นเป็น สามพัน แล้วก็ตัวยานสามารถ evade ได้ โดยรวมแล้วเราก็น่าจะเห็นแล้วว่ามันก็คือรีเซลที่เปลี่ยนอุปกรณ์ มันก็มีรีเซลเวอร์ชันเหลืองแล้วรอบนี้ก็เป็นรีเซลเวอร์ชันแดงบ้าง ถ้านับที่เป็นตระกูล Type C นะครับ ซึ่งในแพ็กนี้ก็จะเน้นการติด Hyper Beam Saber แล้วก็แพ็ก missile ตามที่ว่าไป และในเกมก็ตีความออกมาให้เป็นหุ่นที่สามารถเข้าบวกได้ ตัดแค่พวกปืนลากออกไป แล้วตอนแรกก็คิดว่าโอ้ยก็คงน่าจะเป็นหุ่นมาคั่นเวลาในช่วงนี้เท่านั้นแหละก่อนเข้าปีใหม่ แต่พอลองดู skill ที่มันทำได้แล้วนี่เรียกได้ว่าความสามารถของมันนั้นไม่สามารถมองข้ามไปได้จริงๆ เรื่องอาวุธก็คงไม่ต้องพูดถึงอ่ะมี start up เหมือนกับพวกรีเซลทั่วๆไป สิ่งที่แตกต่างก็มีแค่ Hyper Beam Saber กับ missile ของ Backpack ที่เพิ่มเข้ามาในร่างนี้ ซึ่ง สอง อาวุธนี้ก็เป็นอาวุธที่จะเป็นหัวใจหลักของตัวหุ่นก็ว่าได้ หรือจะเรียกว่าอาวุธโดยรวมของมันเนี่ย มันก็ให้อารมณ์คล้ายกับฟาร์เมียเวอร์ชันที่แบบว่าเล่นเข้าบวกได้จริงๆจัง combo ก็ง่ายๆ อยู่ที่ไกลๆก็ใช้ Beam Cannon เปิดก่อน จากนั้นตามต่อเนื่องด้วย Beam Rifle หรือว่า Grenade Launcher ก็ได้ แล้วเราก็เข้าไปฟัน จากนั้นก็กะองศาดีๆในการเอาดาบ Beam Saber ขนาดยาวปาดตามด้วย Hyper Beam Saber อีกครั้ง อันนี้ก็คือ combo มาตรฐานของตัวหุ่น แต่นอกจากอาวุธ สาม อย่างที่ว่ามาแล้ว เราก็ยังมี missile ที่สามารถโปรยแล้วก็ stun ศัตรูได้อีกด้วยนะครับ ส่วนเผื่อในกรณีที่แบบว่าศัตรูอยู่ไกลเกินไปจากเปิดด้วย Beam Saber ขนาดยาวก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าวิธีนี้ก็จะสามารถปิด combo ได้เฉพาะ Hyper Beam Saber ปกติเท่านั้นไม่สามารถวนกลับมา Beam Saber ขนาดยาวได้ สมมติในกรณีที่เราเปิดศัตรูด้วย Heavy Attack แถม missile ได้ แล้วก็แทงให้โดนเสร็จปั๊บถอยออกมาปาดดาบแล้วก็ ฟาดดาบได้ทีหนึ่งไม่ต้องฟันลงก็ได้นะเพราะว่ามันจะช้าก็เป็นอีก combo หนึ่งถ้าหากเราแทงศัตรูโดนด้วย Heavy Attack ร่างยานก็วนไปใช้ Beam Cannon ร่างยานยิงเปิดก่อนก็ได้เอา missile โปรยหรือว่าจะชนศัตรูก็ได้หลักๆคือถ้าใครมีความรู้เก่าจากตอนที่เล่น ReZero ไม่ว่าจะร่างไหนก็แล้วแต่ถ้ามาเล่นตัวนี้ก็สามารถมาประยุกต์ใช้ได้สบายๆเลยเพราะแต่เดิมเนี่ยพวกตระกูล ReZero มันไม่มีตัวไหนที่แบบว่าเล่นยากถ้าหากแต่พวกหุ่นแปลงยานอะไรมาบ่อยอยู่แล้วบวกกับตัวนี้มันก็เป็นสายแดงที่นอกจากจะมีอาวุธยิงเยอะแล้วยังสามารถเข้าประชิดหุ่นเหลืองได้อีกด้วยไม่ว่าจะอยู่ร่างไหนหุ่นเหลืองก็อยู่ไม่เป็นสุขแน่ๆครับเจอพลังของ ReZero สายบวกเข้าไปแต่แล้วก็แบบเพิ่ม ReZero Type C มาสองตัวละแล้ว ReZero Commander ธรรมดาหาไม่อยู่ลืมไหนแล้วก็ไม่รู้นะงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าสำหรับ ReZero Type C Defenser A-Unit นั้นผมจัด part ไว้ยังไง สำหรับ ReZero Type C Defenser A-Unit ที่เขามีอยู่ว่าเป็นหุ่นเลเวลหนึ่ง cost หกร้อยห้าสิบ part ที่ผมจัดไว้ก็มีดังนี้ Thruster เลเวลสามเพิ่มฟันเลเวลสี่กับหนึ่งเกราะเลเวลสองกัน beam เลเวลสี่กับสามแล้วก็กันฟันเลเวลสี่ตัวนี้ก็จัด part ได้ง่ายนะครับเพิ่ม boost ให้มันจะได้พุ่งเยอะๆเวลาเล่นปกติหรือว่าแปลงยานเพิ่มฟันให้มันจะได้ฟันแรงๆเพราะว่าตัวนี้เน้นการฟันเป็นหลักแน่นอนจริงๆตัวนี้จะเพิ่มยิงให้ก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่จะเน้นเอามาทำ stun เพื่อเอาไว้เข้าฟันดีกว่าที่เหลือก็เลยเพิ่มค่ากัน beam กันฟันแล้วก็เลือกให้มันนิดหน่อยจะได้อยู่นานๆนะครับส่วนอาวุธก็เป็นอาวุธที่หยิบยืมมาจากตัว ReZero หลายๆรุ่นอย่าง ReZero Beam Rifle แต่ว่าตัวอาวุธดาบที่เป็น Hyper Beam Saber เป็นอาวุธเฉพาะร่างของ Defenser A-Unit ส่วนที่เหลือก็จะเป็นอาวุธรองที่มีทั้งในตัว ReZero เก่าแล้วก็เป็นอาวุธประจำตัวร่าง Defenser A-Unit นะครับ ส่วนเรื่อง skill ก็มี Assault Booster Level สอง ที่จะลดระยะเวลาในการกระโดด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความเร็วในการกระโดดอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยังลดการชะงักถ้าหากโดนโจมตีด้วยอาวุธยิงในขณะที่กระโดดหรือว่าร่วงลงมา การลดการชะงักนั้นจะไม่ทำงานถ้าหากกำลังเคลื่อนที่อยู่กลางอากาศ Maneuver Armor Level สาม ระหว่างที่พุ่งอยู่ก็จะมีเกราะทนทาน อีกทั้งยังลดการชะงักถ้าหากโดนโจมตีด้วยอาวุธยิงหรือว่าโล่ถูกทำลาย แล้วก็ยังลดการ stack อีกด้วย และถ้าหากโดนโจมตีก็จะได้รับ damage น้อยลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Melee Composite System Level หนึ่ง สามารถกดฟันหรือว่าชนต่อได้ เพื่อเป็นการ cancel การ landing หลังจากกระโดดหรือว่าพุ่ง ซึ่งจะสามารถฟันได้หมด สอง ครั้ง และ damage ก็จะลดลงในระหว่างที่ combo Offense System Level สอง ก็จะลดการชะงักและก็ damage ที่ได้รับถ้าหากโดนโจมตีด้วยอาวุธยิงในขณะที่กำลัง combo ฟัน แล้วก็ยังลดการ stack ถ้าหากโดนท่าโจมตีที่ไม่ใช่การ stun Shield Tackle Level หนึ่ง ก็ถ้าหากมีโล่อยู่ก็จะชนแรงยิ่งขึ้น Shield Break Stand Mastery ถ้าหากส่วนโล่ของเราถูกทำลายตัวหุ่นก็จะไม่ชะงักใดๆ แล้วก็ skill ที่มีให้กับหุ่นตัวนี้ตัวแรกอย่าง Heavy Attack Link สามารถใช้อาวุธระยะประชิดที่ทำงานควบคู่กับ skill นี้ได้อย่าง Hyper Beam Saber ในการกดค้างเพื่อชาร์จ และเมื่อทำการกดปล่อยท่าชาร์จ ก็จะเป็นการใช้ท่าโจมตีประชิดแบบพิเศษ ซึ่งจะเพิ่มทั้งพลังโจมตีแล้วก็ priority ของอาวุธ และความเจ๋งก็คือยังมีอาวุธยิงเสริมเข้ามาในระหว่างที่ปล่อยท่าชาร์จอีกด้วย ซึ่งนั่นก็คือ missile pod ข้างหลัง ซึ่งการโจมตีนั้นจะไม่สนพวก skill ลดการได้รับ damage และตรงส่วนโล่ แล้วก็ยังลด damage ที่ได้รับระหว่างที่ปล่อยท่าชาร์จด้วย Emergency Evasion System Level สอง สามารถกดกลิ้งได้ ซึ่งจะกินปริมาณ boost น้อยลง ถ้ากดกลิ้งตอน boost เต็มก็สามารถกดกลิ้งได้ถึง สอง ทีเลย High Performance Radar Level สอง ขยายการทำงานของเรดาร์จากเดิม สามร้อย เมตร ไปจนถึง สี่ร้อย เมตร Damage Control Level สอง ก็ลดการ stack ถ้าหากโดนโจมตีที่ไม่ใช่การ stun มาทีนี้ก็มาดู skill ร่างยานกันบ้าง นอกจาก Shock Dam สำหรับพวกหุ่นรถถังหรือว่าร่างยานแล้วก็จะมีอยู่ สอง skill ที่น่าสนใจนั่นก็คือ High Boost Ram Attack ระหว่างที่แปลงร่างและทำการกดพุ่งระยะเวลาหนึ่งก็จะเพิ่มความเร็วอีก ห้า แล้วก็ยังชนแรงขึ้นอีก พัน กลายเป็น สามพัน แล้วก็ Transformation Optimizer ลดปริมาณการกิน thruster ในขณะที่กำลังกดพุ่ง หรือว่าแปลงจากร่างยานไปเป็นร่างหุ่น หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลดปริมาณการกิน thruster น้อยลงในขณะที่เคลื่อนที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ประมาณนี้ เคยมีคนถามผมแล้วแต่ว่าจะตอบอีกรอบนึงแล้วกัน ถ้าถามว่ารีเซลมันยังมีอีกหลายร่างไหม ถ้าไม่นับไอ้รีเซลคอมมานเดอร์ที่ผมบ่นแทบจะทุกคลิป เอาจริงๆก็จะไปเอารีเซลของจักรวาล ยู ซี Engage มายังได้เลย แต่ถ้าเอาจริงๆแล้วในเกมมันก็มีครบแทบจะทุกสายแล้วนะ ทั้งรีเซลธรรมดาที่เป็นสายฟ้า รีเซล Type C Defenser B ก็เป็นสายเหลือง แล้วก็ล่าสุดตัวนี้รีเซล Type C Defenser A ก็เป็นหุ่นแดง ถ้ามีมาเพิ่มอีกก็น่าจะถูกใจแฟนๆสายรีเซลน่าดู แต่รีเซลในที่นี้หมายถึงหุ่นในภาคยูนิคอร์นนะ ไม่ใช่เอ่อที่ชอบปล่อย bot งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าสำหรับรีเซล Type C Defenser A-Unit นั้น เมื่อลงสนามจริงแล้วจะเป็นยังไง ไปดูกันครับ
และไอ้เคียนี่ก็อันเอฟเฟกต์จากบอล
อันเอฟเฟกต์มิก
เฮ้ยขี้
เหี้ย
ไอ้ทาย
ทำไมกูจะโลแบ็กสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยมันเก็บโลแบ็ก
กูจะไปทำนี้ อะไร กูไปเก็บโลแบ็กกูเลยโอ้ อ่า โคตรฮา
คุยมึงโจยเคียอะไรมึงแพ้แล้วไอ้เหี้ย
ยังยังยังมันตีกูไม่ตายเทอนี้กับเทอหน้าเว้ย
เออตีมึงไม่ตายแต่มันแต่มันเก็บโลแบ็กเรื่อยๆอย่างนี้มึงลงเคียมันก็โดนล้างบอร์ดอะ
ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ
ไปเหอะไอ้สัตว์เสียเวลาแต่ไอ้เหี้ยนี่มันเหี้ยอะไรวะ
ไม่น่าเลย
ไอ้เหี้ย
บอร์ด
แมงปอทอด
ไปไปไปเปิดเด็กมันดิไอ้เหี้ยให้เหี้ยโน้ตมันดู
ไอ้เนาะ สุดยอดฤทธิ์อ่ะโอ้โห
ตามไปแต่ไกลเลย
ไอ้โน้ตมึงดูมึงดูแล้วเรียนรู้ไอ้สัส
เหี้ยอย่าง อย่างล้วงคอชิบหาย เด็กโอ้แล้ว deck ถูกเลยนะ deck แม่ง deck แม่งถูกแบบถูกมากๆอ่ะกูเชื่อว่า deck แม่งจะแพงอ่ะนะโอ้โห deck แม่งโคตรถูกเลยไอ้สัส
แม่งก็รู้ลีกไอ้เหี้ย
เออ
วิ่งไปโดน
ไม่ไม่มึงดูกับดักอีกใบหนึ่งเว้ยแม่งเก็บโรแบ็กเอส
เอ้ามึงตาย
ไอ้กับดักเก็บ
ร้อย
ไอ้กับดักเก็บเก็บแบนิต มันไม่ใช่ ยูอาร์
ตาย
ไม่ใช่ ยูอาร์
ไม่ไอ้สัส แม่งหัวเอ็น
อืม
แม่งหัวเอ็น
การ์ดหนังหมา
เหี้ย
หนังมิ
โอ้เด็กเด็กแม่งโคตรถูกเนาะ
เหี้ย
เด็กมันถูกถูกมาก่
เช ไม่โดน
แม่ นรกส่งมาเกิดอ่ะไอ้สัส
เฮ้ยเอาคืน
ใครมันสั่งสอนให้จัดเด็กแบบนี้วะไอ้เหี้ย
อื้อหือ มึงมี react ในการเคาน์เตอร์ได้ยังไงครับพี่
อีเตอร์เน็ต
เว้ย
แล้วเมื่อไหร่พี่จะยิงวะ
เอ้ยไอ้ทายมึงอย่าแปะให้ไอ้เหี้ยโอมเห็นนะเว้ย
อ๋ออ๋อ
ไอ้สัตว์กูกำลังจะแคปไม่มันเลย
เออแปะเลยก็ได้นะถ้ามันยังแคป
อย่าอย่าอย่าแปะเลยเชื่อกู
แปลกเหรอ แบ่งปันกันเก่งเก่งนะ
ไม่แบบอย่า
โอ้เจอของที่เหี้ยแล้วเจอของที่เหี้ยแล้วหัวทุกรอบเลย
มึงอยากเห็นด้านมืดมันเหรอวะ
ไอ้เหี้ยถ้า ต้องดูปฏิกิริยากริยามันอะ
กว่าเลยกูเชื่อว่าได้มันก็เตอร์ได้สัส
ยอดจริง
โอเคเดี๋ยวค่อยไปใส่ชุดมัดมันกันอีก แม่งวันนี้กูเจอแมงปอทอดทำไมกูไปไม่เป็นเลย
ไอ้เหี้ยล้วงคอเลย
เธอก็นิ่งเลยอะ
ไอ้เหี้ยโอ้โหเด็กมันโคตรคืนไอ้เหี้ย โอ้โหคนเมื่อกี้คนแรกก็เหี้ยเหมือนกันดีกว่ากูเห็นนะ
อะไรวะอ๋อเออ โอ้ยเหี้ย เหี้ยสเกลเบิร์ดไอ้เหี้ยเอ็กตา
อะไรเนี่ย สกัดเบิร์ด
ไอ้เหี้ยสเกลเบิร์ดกับดีเอิร์ธ
ชิเน
ไอ้เหี้ย่ การ์ดจูไดสุด
เหี้ยไม่โดน เอาไม่โดน
คือไม่น่า
เหี้ยแล้ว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 
คือ ไอ
โอเค
ไอคลิปนี้ในทวิตเตอร์ดีกว่ามีใครทำอาหาร
โอ้ย จุกนี้แบบอ้าว <laughs> ขอบคุณขอบคุณที่มันขัดแข่งกันเอง ตีเลยใครเป่าลมวะ เป่าลมมิก ไม่น่าทักเลยกู
เฮ้ยล้วงคอเลย
โอ้ไม่ไป search เจอแต่ปกติอะไอที่เขาลงแข่งกันอะไออาซามินาไม่เจอใครที่เป็น Master Duel แปลกๆ
อ่าสามีนะมันยังไม่เข้าไปสิเหรอวะ
ไม่ไม่ไม่ก็หมายถึง search ชิโร่โมริไงเป็น keyword เฉยๆกูไม่ได้ search keyword Master Duel
อ่า
อยู่ถึงที่สองไหมเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยตีน้ำแตก
สำหรับความไข่
มีใบแรกสุดอะมึงใส่สองลงเคียอะไรเขาใส่สามกัน
อะไรใบไหนเว้ยใบแรกสุด
ไม่มอนใบแรกสุดเลยอะ
อ๋อ
วันใบแรกสุดอ๋อเอสเอส
ไปแล้ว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 ไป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 
เออ
เอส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 กูใส่กูใส่สามอยู่แล้วตรงนี้แต่ไอไอ list ที่เขาส่งมา
อ๋อไม่
ว่า list นี้มัน brick เว้ยว่า
เออรอดละ
list นี้มันมันดูเล่นยากแน่เลยอะ
บิ๊กแหละ บิ๊กแหละแล้วไม่มีไม่เสือกมีเวทที่ไอ้เคียเซนจูรี่ไม่ใช้ได้ ถอดตรงนั้นก็ได้อะ
ก็มันเวทน้อยอ่ะเวทมันน้อยไปเว้ยคือโอกาสเล่นแล้วบนมือแม่งมีห้าใบเหมือนกันวาง
อ่า
โอ้โอ้โอ้
ก็ไอ้ตัวเกมลดราคาดิ
คือมันทำไมวะ โอ้ย
เดี๋ยวนะไอ้เคียช่องเดียวช่อง
โอ้กูแตก
ช่องจ้าเดียวที่กู มึงลบออกเดี๋ยวนี้ไอ้ทาย
มันอันตรายขนาดนั้นเลย
ก็ deck พี่เอ็มอ่ะ main deck main deck เขาอ่ะแล้วแบบเอาไปเอาไปผสมแบบ
โอ้โห
โอ้โห
ไว้ฟอร์เลยเกกาเลียน
อื
เกกาเรียงอ่ะ
ม
โดน
โอ้ยสุดยอด อ่ะ
โอ้กูฟันกูฟันกูฟันชาร์จก่อนไอ้เหี้ยเกม เอ้าไม่หรอกไม่หรอกปล่อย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 ไป
ออกหมดเลย
ได้ list ที่เหมือนจะเล่นได้
ปล่อยไปปล่อยไปชนะแล้ว
list ที่เหมือนจะเล่นได้มาอีก list อ่ะเดี๋ยวลอง
อ่า
ได้ list ที่เหมือนจะเล่นได้มาอีก list ว่าจะ
เดี๋ยวดูดิ
ลอง ไออันนี้อันนี้อันนี้
เกมยานสอย จะลงไม่ลงจะลงไม่ลง
เลเลโชเลโชการ์ดไอเด็กเลโชการ์ดไอเด็กสวยอยู่ถ้าเกิดถอดเวทเซนจูเรียนออกสามใบอ่ะไอเวทไอเวทเสิร์ชถอดเวทเซนจูเรียนออก
เออแต่ฉลาดมากไอ้เหี้ยลง
สาม ว่า
ลงบอม
เออ
เวลาเราตูแตก
อ่าฮะ
ว้าว
อื
อ่าเข้าใจได้
อโอ้โหเหี้ยตาย
เออ
ฟินสัตว์
แต่
ตาย
เลยอ่ะเอา แล้วมึงมาไงเนี่ย
แต่กูไม่เข้าใจที่เขาใส่เอลเซตหนึ่งเลยถ้า list list แบบนี้เอลเซตมันจะใส่
เอามันนึกว่าเพื่อนไอ้เหี้ย
เออกูก็ดูว่าเพื่อนแม่งเนียนเลย
เออ
ไอ้เหี้ยหันไปทีนึงเอาเหี้ยแดงแป๊ดเลย
อ่ะ
ไอตัวแรกตัวสองแก้อัตราได้แล้วอ่ะไม่รู้จะเป็นสามหนึ่งหรือหนึ่งสามก็ได้อะเอ้ยสามห้นึ่งหรือไม่ก็สองสองอ่ะเออ
โอ ยน้ำแตกไอ้เหี้ย
ไม่ต้องเลยมึงไม่ต้องมาก๊อปวิชากู
อื ม น้ำแตกไอ้สัส เออ
ใครใครจะหาเรื่องอีกไหมใครหาเรื่องอีกไหมหืม โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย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 มีมดแถวนี้
ไม่ทันละ แม่งมาฝ่ารอยแค้นก่อนจบ
list นี้แต่เป็นแต่เล่นเป็นพอยบ็อกแทนน่าจะน่าจะดูไอ้นี่บอก
ตอนนี้โคตรโคตรอิ่มเลยเหี้ย
น่าจะดู เป็น
โอ้แต่รอบนี้ตาเดียวไม่สามารถพากลับแรงได้อะ
อืม
มันก็ยาก